สวัสดีพี่น้องปองปายเสร็จแล้วค่ะลาบไก่ นี่ ไปไปเก็บผักกัน ลาบไก่เสร็จแล้วเราก็จะออกไปเก็บผักกันนะคะ หลังบ้านมีผัก กาดขึ้นแล้วค่ะแล้วก็ สาระแหน่ ผักสาระแหน่ ไป ไปด้วยกัน มามาเก็บสาระแหน่กันค่ะ นี่สาระแหน่กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆดู ผักกาดผักชีค่ะ ด้านโน้น เดี๋ยวเพื่อนๆนั่งรอปลาอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวปลาเก็บสาระแหน่ก่อนแป๊บนึง อากาศดีค่ะวันนี้ดูท้องฟ้าหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ ท้องฟ้าแจ่มสวยมาก เก็บผักก่อนค่ะ สาระแหน่สวย ต้องตัดชิดๆเลย เริ่มมีไอตัวแมลงมาลงแล้วค่ะ ต้องตัดชิดๆเลย เราจะได้แตกขึ้นมาใหม่ ถ้าไม่ตัดชิดก็เลื้อยค่ะเพื่อน ก็จะเลื้อยไป โอ้หนาวนะเนี่ย เนี่ย อ่อนมากเลยค่ะได้ฝนใหม่แล้วก็ขึ้นใหม่เลย คุณปู่ก็เปลี่ยนปุ๋ยด้วยแหละเอาปุ๋ยลงใหม่เอาดินลงใหม่ นี่สวย อ่อนดีจังเลยอู้ตายคุณเพลี้ยมา ต้องเอาอะไรมาลดฉันละเนี่ยเพลี้ยมาแล้ว ต้องล้างดีๆนะคะมีเพลี้ยนะคะ เริ่มมีเพลี้ยค่ะ กินกันลาบไก่นะคะวันนี้มีลาบไก่ มีเมนูลาบไก่ค่ะ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพอแล้วเนาะเอาแค่นี้แหละ ดู เดี๋ยวเสียดายต้นใหญ่ถ้าไม่ถ้าไม่ตัดก็แก่ค่ะเดี๋ยวก็ไม่อร่อย ตัดใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่า แล้วก็โหยาวเลยใช่ไหม งามเหลือเกิน มันอ่อนค่ะเพื่อน อ่อนอ่อน เนี่ย สวยเลย พอไปเอาผักกาดก่อน ไป ขยับไปถอยไปค่ะเพื่อนๆถอยไป เอาผักกาดก่อน เกิบก็ห่วงห่วงนะเนี่ยเดี๋ยวเกิบหาย <laughs> เกือบหายเกือบหาย เอาอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนๆอู้แสงดีเนาะดูสิไม่ต้องเอฟเฟกต์เลยหน้าใสมาก <laughs> <laughs> มีผักกาดค่ะ ปาจะเลือกเอานะเพื่อนๆเลือกเอาต้นใหญ่ๆเขา ตัดหรือจะถอนดี มันมันเยอะอะค่ะ ปลูกถี่ไว้นิดนึงอ่ามีตัวบ้งมากินแล้วนี่ เนี่ย เห็นไหม มันถี่ไปอะมันจะไม่โตสิคะเนี่ย เราต้องถอนออก เดี๋ยวเอาต้นใหญ่ไปกินก่อนเนาะ ผักกาดหินนะคะเนี่ย เรียกผักกาดหิน เดี๋ยวมันใกล้ไป มันมองไม่เห็น โอ้กดนะ ถี่เกินก็ เก็บยากค่ะ เอาทีละต้นแล้วกัน ไม่ตัดแต่ตอนแรกว่าจะตัด ไม่ตัดค่ะ ถอนเลยค่ะ ผัก ผักชีก็กำลังกำลังแบบสวยค่ะ แต่อันนี้ มันก็ยังกินไม่ได้เนาะมันยังเล็กไป นะแต่ผักกาดกินได้แล้วผักกาดหิน เราจะเข้าไปเอาข้างในข้างใน ขอถอนเลยแล้วกัน กินกับลาบอร่อยนะคะ นี่ข้างในเนี่ย ต้นใหญ่ ถอนเลยค่ะ พอแล้วเนาะ เอาแค่นี้แหละ พอแล้วเนาะเอาแค่นี้แหละเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้แล้วอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนจ้ะ อ่อนมากเลยดูดิ มีผักกาดหินแล้วก็มีสาระแหน่จังนะคะ ไปเข้าบ้านกัน ทีนี้ เข้าบ้านเนาะแสงสวยมากเลยขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ไปแล้วค่ะเข้าบ้านค่ะ